สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ KORAPI ขอนำเสนอ ว่านมงคล ว่านมหาบัว เสริมโชคลาภ ความสุข และความเจริญรุ่งเรืองมาสู่ผู้ปลูก นำมามอบให้ทุกท่านได้รับชมและรับฟังกันอีกเช่นเคยค่ะ ว่านมหาบัว ว่านมหาบัวนั้นถือเป็นหนึ่งในว่านมงคล เป็นหนึ่งในว่านไตรภาคี ที่มีมาตั้งแต่สมัยโบราณ แล้วก็นิยมปลูกเป็นไม้ดอกไม้ประดับตามบ้านตามร้านค้า เพราะมีความเชื่อว่าเป็นว่านที่มีความพิเศษ มีคุณด้านเมตตามหานิยม เสริมโชคลาภ และเป็นสิริมงคลค่ะ แล้วก็ยังเป็นว่านที่หายากด้วยนะคะว่านมหาบัวนั้นเป็นพืชล้มลุก จัดอยู่ในตระกูลกวักใบพาย มีลำต้นหรือหัวคล้ายหอมหัวใหญ่ แต่ว่ามีหัวขนาดใหญ่อยู่ใต้ดิน ส่วนใบจะมีสีเขียวเป็นมันเงา เรียวยาวตั้งตรง ปลายใบมน แผ่นใบหนา คล้ายว่านกวักแม่ทองใบ เวลาออกดอกจะออกเป็นสีขาว มีลักษณะเป็นช่อ เวลาหุบหรือเวลาดอกตูมจะดูแล้วคล้ายกับดอกบัว จึงมีชื่อมงคลว่าว่านมหาบัว อีกทั้งยังมีกลิ่นหอมค่ะ ซึ่งดอกจะออกประมาณเดือนเมษายนถึงพฤษภาคมของทุกปี ทำไมคนไทยในสมัยโบราณถึงเชื่อว่าว่านมหาบัวเป็นว่านมงคล ว่านมหาบัวนั้นเป็นว่านมงคลที่เป็นตัวแทนของคุณงามความดี นำความสุขความสงบมาสู่ผู้ปลูก เพราะดอกของว่านมหาบัวนั้นมีลักษณะคล้ายดอกบัวที่มีสีขาวบริสุทธิ์ แถมมีกลิ่นหอม และดอกของว่านชนิดนี้มีความพิเศษอยู่คือ ในตอนกลางคืน ดอกของว่านจะหุบเข้าหากัน เหมือนเวลาคนพนมมือ คล้ายดอกบัว และจะบานขึ้นอีกครั้งในวันรุ่งขึ้น ว่านมหาบัวนั้น ถือเป็นว่านเก่าแก่โบราณที่มีมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา ครูบาอาจารย์นักเล่นว่านเชื่อว่า หากผู้ใดปลูกหรือมีไว้ในบ้านเรือน จะช่วยเสริมสิริมงคล เพราะมีความเชื่อว่าว่านนี้จะนำความสุข ความดีงาม ความเจริญรุ่งเรือง เสริมโชคลาภ เสริมความเป็นสิริมงคลมาสู่ผู้ปลูกและคนในบ้าน นอกจากนั้นว่านมหาบัวยังถือเป็นว่านเสี่ยงทาย ว่ากันว่าหากว่านมหาบัวออกดอกก็ให้นำผ้าขาวมาผูกรับขวัญ แล้วให้ตั้งจิตอธิษฐานขอพร แล้วพรนั้นจะเป็นจริง หรืออาจจะมีโชคลาภเข้ามาอย่างไม่คาดฝัน เคล็ดลับการปลูกว่าน ครูบาอาจารย์ท่านแนะนำให้ปลูกว่านมหาบัวในวันพฤหัสบดีข้างขึ้นเท่านั้น และก่อนรดน้ำทุกครั้งให้เสกน้ำรดด้วยคาถา นะโมพุทธายะ 3 จบถึง 9 จบเสมอ เพื่อให้ว่านมีความขลังมากยิ่งขึ้น ว่านมหาบัวนั้นส่วนใหญ่มักจะปลูกคู่กับว่านมหาโชค และว่านมหาลาภ คนโบราณถือว่าเป็นมงคลอย่างยิ่ง เพราะครบกลุ่มไตรภาคี คือมีโชคมีลาภเข้ามาไม่ขาดสาย มีสิริมงคลและความสุข ประกอบกับกิจการการค้าการขาย ธุรกิจต่างๆ เจริญก้าวหน้า ค้าขายร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ วิธีการปลูกและดูแลรักษาต้นว่านมหาบัว ต้นว่านมหาบัวนิยมขยายพันธุ์ด้วยการแยกหัว เป็นพืชที่ปลูกง่าย ชอบดินร่วนปนทราย สามารถปลูกได้ดีในดินทุกชนิด แต่ถ้าจะให้ดีนะคะ ควรปลูกลงในดินจะดีที่สุด เพราะว่านจะสวยสมบูรณ์ แล้วก็แตกกอเร็วมาก แต่ถ้าหากปลูกในกระถาง ควรใช้กระถางปากกว้าง ขนาดใหญ่ และที่สำคัญต้องมีการระบายน้ำได้ดี เพราะว่าถ้าหากน้ำขังจะทำให้หัวว่านเน่าได้ ว่านชนิดนี้ชอบแดด น้ำปานกลางค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน ว่านมหาบัวถือเป็นว่านมงคลอีกต้นหนึ่งที่ให้คุณด้านเมตตามหานิยม และช่วยเสริมสิริมงคลให้แก่ผู้ปลูก แถมยังมีดอกที่สวยงาม ดูแล้วสบายตาสบายใจ แต่อย่าลืมนะคะว่าทุกอย่างนั้นขึ้นอยู่กับตัวเรา ต้องทำงานขยันอดออม และหมั่นทำความดี เพื่อสะสมบุญบารมี แล้วว่านมงคลทั้งหลายก็จะช่วยเสริมบุญเสริมโชคลาภให้กับคุณค่ะ อย่าลืมเขียนคอมเมนต์ด้านล่าง แนะนำแลกเปลี่ยนประสบการณ์ และแสดงความคิดเห็นกันมานะคะ หากชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ อยากดูคลิปต่อไปแน่ๆ กดติดตามนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ